ตอนนี้อยากกินน้ำบักพร้าวอยากกินน้ำลำไย อิหยังหวานๆก็ได้
คักเนาะ
คักน้อว่าซั่นอ่านคอมเมนต์บ่ทันเลย คักอยู่ข่อยนอนหน่อย คาจอ ส่งสิหิวครับพี่เดือนพี่เดือนอยู่ไสครับผม
เซฟนมอาจ
เสพแม่นมมา
นะหอย
มีมื้อนี้ล่ะที่บ่ปลุกกินข้าวแป้ง
พี่ชนทิชาสวัสดีครับ
ขอบคุณดาวด้วยนะคะ ว่ามีดอกโรส แม่นมผิดอีหยัง
หิวเวลาเดียวกันหน่อย มันจะได้กินพร้อมกัน แล้วก็
เอามันไม่หิว
การกินอาหารแต่ว่าไปด้วยกันได้อยู่เพราะชอบกินส้มตำทั้งคู่ <laughs> แล้วก็ผัดกะเพรา
กินง่ายกินง่ายๆไม่ได้มาทะเลาะกันว่าจะกินอะไรก็คือก็แล้วแต่ ถ้าเขากินอะไรหนูก็กินได้อะไรกินอะไร นอกจากว่ามันมีอยู่มื้อนึงเด้ข่อยอยากกิน MK แต่ว่าเราอยากกินตำบักหุ่ง
พี่อยากกินส้มตำ แต่ก่อยก็ตามใจเจ้าเด้ เห็นไหมล่ะว่าพี่ก็ตามยังไงพี่ก็ตามใจหนูเหมือนเดิม
ไม่ตามใจได้ยังไงก็
เรื่องแค่นี้มันก็ต้อง
4-1เนาะ
มันเห็นได้ชัดเลยว่าพี่อ่ะรักหนู
มาบตาพุดเฮ้ยหนูเคยนั่งรถทัวร์หนูเคยนั่งรถทัวร์ไปล่ำอยู่มาบตาพุด